ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Y Love กับการสปอยหนังเรื่อง He's Out There Somewhere หนังวายสัญชาติไต้หวันออกฉายในปี สองพันสิบเจ็ด หนังเล่าเรื่องราวของมู่เหริน ซึ่งเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ เขาเพิ่งฟื้นและเพิ่งออกจากโรงพยาบาล เพราะประสบอุบัติเหตุบางอย่าง และผลจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับตัวเขาอะค่ะ มันทำให้ตัวมู่เหรินเนี่ยความทรงจำในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาหายไป มู่เหรินจำเรื่องราวในหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่ได้เลย อีกทั้งเมื่อเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความทรงจำของเขาในหนึ่งปีที่ผ่านมาพูดถึงช่วงเวลาที่ตัวเองจำอะไรไม่ได้ในหนึ่งปีนั้นกับคนรู้จักคนอื่นๆ ก็ไม่มีใครอยากพูดถึงช่วงเวลานั้นกับเขา ไม่มีใครพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับช่วงเวลาหนึ่งปีที่ความทรงจำของเขาหายไป มันทำให้มู่เหรินคิดแล้วก็สงสัยว่าช่วงเวลาที่ความทรงจำของเขาหายไป มันต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นสักอย่างแน่ๆ แต่เขาจำอะไรไม่ได้เลย และช่วงเวลาตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลจนถึงตอนนี้ ตอนที่ลี่จือซึ่งเป็นลูกสาวของโค้ชชมรมว่ายน้ำที่เขาสังกัดอยู่มาหา มู่เหรินก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ออกไปพบปะใครๆ จนลี่จือบอกกับมู่เหรินว่าให้เขาออกไปพบปะโลกภายนอกบ้าง หมอเองก็แนะนำว่าการออกไปข้างนอก การไปในสถานที่ที่คุ้นเคย จะช่วยฟื้นความทรงจำได้ มู่เหรินก็เลยเริ่มออกไปเปิดหูเปิดตา ด้วยการออกไปเที่ยวผับที่ตัวเองคุ้นเคย แล้วคืนนั้นเขาก็หิ้วสาวกลับมานอนด้วยหนึ่งคน รวมทั้งวันต่อมาเขายังออกไปนั่งๆยืนๆบริเวณสระว่ายน้ำที่ตัวเองเคยฝึกซ้อมเป็นประจำ และวันนี้ก็เป็นวันเกิดของเขาพอดีค่ะ เพื่อนในชมรมรวมทั้งโค้ชก็เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ โค้ชก็เลยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะว่ามู่เหรินเป็นยังไงบ้าง หายดีหรือยัง แถมยังเห็นด้วยกับลี่จือที่บอกว่าให้มู่เหรินเนี่ยออกไปยังสถานที่ที่คุ้นเคยเพื่อฟื้นความทรงจำอีกต่างหาก ในความทรงจำที่หายไปมู่เหรินมักจะฝันเห็นใครคนหนึ่งเสมอๆ ภาพฝันนั้นดูเลือนลาง มู่เหรินมองเห็นไม่ชัดและจำไม่ได้ว่าเขาคนนั้นเป็นใคร วันนี้ก็เช่นกันค่ะที่เขาฝันเห็นคนคนนั้นอีกแล้ว มู่เหรินปล่อยความฝันนั้นให้มันผ่านไป พร้อมกับมองดอกไวโอเลตสีม่วงที่ปักอยู่ในแจกันในห้องของตัวเอง ในหัวก็คล้ายๆรู้สึกว่าตัวเองกับดอกไวโอเลตเนี่ยจะต้องมีความทรงจำอะไรสักอย่างด้วยกันแน่ๆ มู่เหรินออกมาหาลี่จือค่ะ แล้วทั้งคู่ก็ออกไปหาที่นั่งเล่นเพื่อพูดคุยกัน มู่เหรินบอกลี่จือว่าตัวเองจะกลับไปเซี่ยงไฮ้สักพักกลับไปในที่ที่เขาคุ้นเคย ซึ่งลี่จือก็เห็นด้วยนะคะ ก่อนที่จะออกจากสถานที่ที่พวกเขานั่งคุยกันนะคะ ลี่จือชวนมู่เหรินไปซื้อไอศครีมค่ะ มู่เหรินสั่งไอศครีมทั้งหมดสามอัน ลี่จือก็สงสัยว่าทำไมมู่เหรินเนี่ยสั่งไอศครีมตั้งสามอันล่ะ เรามากันสองคนนะ มู่เหรินก็ว่าฉันก็สั่งให้ตัวเอง สั่งให้เธอ แล้วก็สั่งให้ซูเฉินไง แล้วอยู่ๆมู่เหรินก็ชะงักไป แล้วก็ถามลี่จือว่านี่ลี่จือ ซูเฉินเขาเป็นใครหรอ ลี่จือก็ทำท่าเฉ ยๆไม่ตอบทำให้มู่เหรินเนี่ยสงสัยว่าซูเฉินเขาเป็นใครกันนะ วันต่อมาค่ะ เป็นวันที่มู่เหรินต้องออกเดินทางไปเซี่ยงไฮ้ค่ะ ระหว่างรอรถมารับมู่เหรินก็เอาโทรศัพท์มาเล่นมาดูอะไรไปเรื่อยเปื่อย แล้วเขาก็เห็นรูปภาพที่อยู่ในโทรศัพท์ของเขาค่ะ เขาเห็นรูปดอกไวโอเลตมู่เหรินก็คิดกับตัวเองว่าดอกไวโอเลตอีกแล้วเหรอ รวมทั้งเขาเห็นรูปสถานที่ต่างๆในไต้หวัน ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ค่ะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่รูปภาพสถานที่ในไต้หวันสองสามรูปในโทรศัพท์เขานั้น มันทำให้ในหัวของมู่เหรินเนี่ยมีความทรงจำหนึ่งปรากฏขึ้นมา ในหัวของเขาเห็นภาพตัวเองคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง เขาถามผู้ชายคนนั้นที่กำลังเล่นมือถืออยู่ว่าทำอะไรอยู่ ชายคนนั้นก็ว่าเขากำลังเซฟสถานที่สวยๆในไต้หวันอยู่ เขาอยากจะเก็บความทรงจำและสถานที่สวยๆในไต้หวันไว้ให้ได้มากที่สุด ซึ่งสถานที่ที่ผู้ชายคนนั้นเซฟอะค่ะ มันก็คือภาพที่ตัวมู่เหรินเนี่ยเห็นในมือถือตอนนี้นี่เอง และมู่เหรินก็ยังเห็นว่าภาพในความทรงจำที่ผุดขึ้นมาในหัวนั้น ตัวเขาเองคุยกับผู้ชายคนนั้นอย่างสนิทกันอะนะคะ แล้วภาพก็หายไป ตอนที่มู่เหรินกำลังจะขึ้นรถเพื่อไปสนามบิน ลี่จือก็โทรเข้ามาพอดี ลี่จือถามว่ามู่เหรินถึงสนามบินแล้วหรือ เธอเอาของบางอย่างมาให้ และเพราะมู่เหรินนะคะ ในหัวเนี่ยมีชื่อผู้ชายที่ชื่อซูเฉินวนเวียนอยู่ มู่เหรินจึงถามลี่จือไปว่าใครคนหนึ่งที่หายไปจากความทรงจำของฉัน เขาคือซูเฉินใช่ไหม ถึงฉันจะยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ภาพของเขาค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นอยู่ภายในใจของฉัน ลี่จือ ซูเฉินเขาหายไปไหน ฉันต้องพาเขากลับมาให้ได้ ซึ่งลี่จือก็ไม่พูดอะไรนะคะ แล้ววางโทรศัพท์ลงด้วยสีหน้ามีรอยยิ้ม พร้อมกับหยิบกล่องกล่องนึงขึ้นมา ในนั้นเต็มไปด้วยรูปถ่ายของมู่เหรินกับผู้ชายที่ชื่อว่าซูเฉินนั่นเอง จริงๆก่อนหน้านี้ที่มู่เหรินพยายามถามลี่จือว่าซูเฉินเป็นใคร ทำไมพอพูดถึงเรื่องนี้ทุกคนต้องเฉยๆไม่ตอบ ลี่จือเองแค่อยากให้มู่เหรินจำเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขากับซูเฉินได้ด้วยตัวเองก็เท่านั้น ซึ่งดูเหมือนตอนนี้มู่เหรินเหมือนจะรำลึกได้แล้วค่ะว่าซูเฉินน่าจะเป็นใครสักคนที่สำคัญ แม้ว่าตอนนี้มู่เหรินจะยังไม่รู้ว่าซูเฉินเป็นใครก็ตาม มู่เหรินตัดสินใจไม่กลับเซี่ยงไฮ้ค่ะ แต่กลับที่จะเลือกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆในไต้หวัน ที่เขาคิดว่าจะตามหาร่องรอยของซูเฉินได้ ซึ่งสถานที่ต่างๆที่มู่เหรินไปอะค่ะ เขาก็เริ่มจากภาพที่อยู่ในโทรศัพท์ของเขานั่นแหละค่ะ มู่เหรินเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งในไต้หวันค่ะ แล้วก็พบว่าโรงแรมแห่งนั้นวันเนี้ยเต็มทุกห้องเลย แล้วที่นั่นมู่เหรินก็ได้พบกับเกาหานเพื่อนสมัยเด็กของเขา เกาหานจึงชวนให้มู่เหรินไปพักกับตัวเอง เกาหานเนี่ยเป็นเลสเบี้ยนนะคะ ทำงานเป็นนักนอนโรงแรม เนื้องานที่เกาหานทำก็คือไปนอนตามโรงแรมต่างๆ แล้วก็รีวิวห้องของโรงแรมนั้นๆ อารมณ์นักรีวิวนั่นแหละค่ะ ตอนที่คุยกันอยู่ๆมู่เหรินก็ได้กลิ่นหอมบางอย่างบนตัวของเกาหานค่ะ เขาก็เลยถามว่ากลิ่นบนตัวของเกาหานเนี่ยเป็นกลิ่นอะไร แล้วเกาหานได้กลิ่นนี้มาจากไหน ต้องบอกแบบนี้นะคะว่ามู่เหรินเนี่ยเป็นคนที่ไวต่อกลิ่น และมีประสาทสัมผัสด้านการแยกกลิ่นได้ดีมากๆ เกาหานที่ได้ยินมู่เหรินถามก็บอกว่ากลิ่นบนตัวฉันตอนนี้น่ะหรอ มันเป็นกลิ่นที่ช่วยลดอาการแพ้น่ะ ฉันได้มันมาจากผู้ชายคนหนึ่ง เพราะฉันแพ้กลิ่นน้ำหอมของล็อบบี้โรงแรมบางแห่ง เขาเลยให้ฉันไว้เพื่อแก้อาการแพ้กลิ่นน้ำหอมโรงแรม พูดไปเกาหานก็เอากระดาษคล้ายๆกับกระดาษเทสน้ำหอมอะค่ะ ให้มู่หลานดม มู่หลานที่ได้ดมกลิ่นนั้นก็เป็นลมหมดสติไป แล้วเขาก็ฝันค่ะ ในฝันมันเป็นสถานที่คล้ายๆ ไม่นิทรรศการศิลปะก็น่าจะเป็นหอศิลป์นะคะ ในฝันนั้นมู่หลานเห็นซูเฉินค่ะกำลังยืนมองงานศิลปะ แล้วซูเฉินก็หันมายิ้มให้ แล้วมู่หลานก็รู้สึกตัวตื่นค่ะ แอดคิดว่ามู่เหรินกับเกาหานน่าจะคุยกันถึงซูเฉินนะคะ เพราะมู่หลานเมื่อฟื้นจากการเป็นลมแล้วเนี่ย เกาหานก็เอายามาให้แล้วก็ถามว่าดูเหมือนนายจะไม่ปวดหัวเลยนะ แต่มันจะเจ็บตรงนี้ซะมากกว่า แล้วก็ชี้ไปยังตำแหน่งหัวใจของมู่เหรินนะคะ เกาหานก็ถามมู่เหรินว่าทำไมมู่เหรินเนี่ยถึงหมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวของซูเฉินนัก มู่เหรินก็ว่าความทรงจำที่หายไปของฉัน แม้แต่ความเจ็บปวด ฉันยังจำมันไม่ได้เลย ฉันคิดว่าซูเฉินคนนี้เป็นกุญแจแห่งความเจ็บปวดในความทรงจำของฉัน มันเหมือนเขาเป็นความเจ็บปวดที่ร่วงหล่นใส่ตัวฉันอยู่ตลอดเวลา และตัวฉันเองจะหนีก็หนีไม่ได้ด้วย แล้วมู่เหรินก็คุยกับเกาหานถึงเรื่องราวของเกาหาน จนทำให้มู่เหรินเนี่ยรู้ว่าเกาหานก็มีคนที่เธอเองรักและอยากจะอยู่ด้วย แต่เพราะงานทำให้เธอต้องจากคนรักมา แม้ว่าจะไม่อยากจากมาก็ตาม แล้วเกาหานก็หยิบรูปใบหนึ่งให้มู่เหริน บอกว่านี่คือผู้ชายที่ให้กลิ่นบำบัดอาการแพ้ล็อบบี้โรงแรมกับฉัน ผู้ชายในรูปคนนี้บอกกับฉันว่าหากฉันใช้กลิ่นบำบัดเสร็จแล้วก็ให้ไปหาเขา นายเอารูปใบนี้ไปสิ รูปใบนี้อาจจะมีคำตอบหรือไม่มีคำตอบที่นายต้องการค้นหา นายทำได้แค่เพียงฟังเสียงหัวใจตัวเอง นายไปหาเขาเถอะก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คนบางคนนะ พลาดเพียงหนึ่งครั้งอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลยในชาตินี้ หลังจากวันนั้นมู่เหรินก็ออกเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ซูเฉินเซฟเก็บไว้ จนมาถึงร้านอาหารฝรั่งเศสแห่งหนึ่งในเมืองไถจง มู่เหรินก็เข้าไปในร้านอาหาร แล้วขอให้เชฟทำเมนูข้าวพะโล้ให้ตัวเองกินหน่อยได้ไหม เชฟก็ว่าในร้านอาหารฝรั่งเศสคุณอยากกินข้าวพะโล้เนี่ยนะ คุณกำลังตามหาอะไรอยู่กันแน่ มู่เหรินก็ว่าผมกำลังค้นหาตัวเอง ซึ่งท่าทีของมู่เหรินที่พูดแบบนั้นมันดูน่าเห็นใจนะคะ คือเขาคงอยากรู้จริงๆแหละว่าตัวเขาเองที่อยู่ในความทรงจำที่มันหายไปอะค่ะ มันเป็นยังไง ซึ่งท่าทีนั้นทำให้เชฟอะค่ะตัดสินใจพามู่เหรินไปยังบ้านของตัวเอง เชฟเริ่มทำอาหารเมนูที่มู่เหรินอยากกินให้ ปากก็พูดถึงขั้นตอนการทำแต่ละขั้นตอนไปด้วย ซึ่งตอนนี้มู่เหรินก็เริ่มจะจำได้แล้วว่าครั้งหนึ่งซูเฉินก็เคยสอนเขาทำข้าวหมูพะโล้ และซูเฉินยังบอกทริคที่จะทำให้อาหารอร่อยขึ้นให้กับมู่เหรินด้วย ซึ่งช่วงเวลาที่ทั้งคู่ทำข้าวหมูพะโล้ด้วยกันนะคะ มันเป็นช่วงเวลาดีๆ เป็นช่วงเวลาของความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างกันนะคะ เชฟทำข้าวพะโล้เสร็จก็ยกมาให้มู่เหรินค่ะ เชฟบอกว่าข้าวหมูพะโล้ของฉันเนี่ย ฉันทำให้คนพิเศษเท่านั้นนะ มู่เหรินเลยถามเชฟว่าแล้วคนพิเศษแบบไหนกันที่สอนเชฟทำข้าวหมูพะโล้จานนี้ เชฟก็เลยบอกว่าเขาน่ะเหรอ เขาเคยอยู่กับฉัน เขาเป็นคนอ่อนไหว เขาอยู่กับฉันพักนึงแล้วเขาก็ไป ไม่บอกใครด้วย เพื่อนๆต่างก็มาตามหาเขาที่ฉัน แต่ฉันรู้ ฉันรู้คนเดียวที่อยู่ในหัวใจเขาคือใคร จากนั้นเชฟจึงเล่าเรื่องราวของชายคนที่สอนเชฟทำข้าวหมูพะโล้จานนี้ให้มู่เหรินฟังค่ะ ซึ่งเรื่องราวของชายคนนั้นก็คือเรื่องราวของซูเฉิน ในช่วงเวลาที่ซูเฉินรู้จักกับเชฟ และช่วงเวลาสั้นๆที่เขาอยู่กับเชฟนั่นเอง เชฟยังพูดปิดท้ายด้วยว่ามู่เหริน ตั้งแต่นายสั่งข้าวหมูพะโล้จานนี้ ฉันก็รู้แล้วว่าสิ่งที่นายตามหาคืออะไร ถ้าทำได้ ฉันก็อยากให้นายพาเขากลับมา พาเขากลับมาหาฉันอีกสักครั้งพร้อมกับนาย และเมื่อถึงเวลานั้น ฉันจะทำข้าวหมูพะโล้ให้พวกนายกิน จริงๆช่วงเวลาที่ซูเฉินอยู่กับเชฟอะค่ะ ซูเฉินคือคนที่ทำให้เชฟ ซึ่งเป็นคนไต้หวันแต่หลงไหลอาหารตะวันตก จนลืมรสชาติของอาหารไต้หวันเนี่ยกลับมาระลึกถึงรสชาติของอาหารจากถิ่นกำเนิดของตนอีกครั้ง มู่เหรินหลังจากออกจากร้านเชฟก็ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง เชฟบอกมู่เหรินว่าก่อนที่ซูเฉินจะจากไป ซูเฉินพูดว่าเขากำลังหาร้านกระจกเล็กๆ ที่บนประตูมีกระจกสีฟ้าอยู่ และพูดถึงกลิ่นกลิ่นหนึ่งนั่นคือกลิ่นไม้จันทร์ มู่เหรินจึงเดินทางมายังเมืองตันสุย นิวไทเปซิตี้ และตามหาสถานที่แห่งนี้จนเจอค่ะ มันเป็นที่พักอารมณ์คล้ายๆโฮมสเตย์นะคะ เมื่อเข้าไปในร้านสิ่งแรกที่มู่เหรินสัมผัสได้ก็คือกลิ่นไม้จันทร์ค่ะ รวมทั้งเขาเดินดูงานศิลปะในร้านก็พบว่างานทุกชิ้นมันทำมาจากแก้วค่ะ มู่เหรินได้พบกับเจ้าของร้านที่บอกกับเขาว่าหากมู่เหรินต้องการจะเข้าพักที่นี่ มู่เหรินจะต้องทำผลงานที่ทำมาจากแก้วสองชิ้น ซึ่งมู่เหรินก็ตกลงนะคะ มู่เหรินยังถามเจ้าของร้านอีกว่าเจ้าของร้านอะซื้อไม้จันมาจากไหน หลังจบประโยคนั้นเจ้าของร้านก็ถามกลับทันทีเลยค่ะว่านายคือมู่เหรินใช่ไหม มู่เหรินแปลกใจก็ถามว่าคุณรู้จักผมด้วยหรอ เจ้าของร้านบอกว่าฉันไม่รู้จักนายหรอก แต่ฉันได้ยินซูเฉินพูดถึงนาย มู่เหรินก็เลยตื่นเต้นค่ะ คิดว่าตัวเองมาถูกทางแล้ว จึงถามเจ้าของร้านว่ารู้ไหมว่าซูเฉินตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ซึ่งเจ้าของร้านก็มีข้อแม้ว่ามู่เหรินจะต้องเป่าแก้ว ต้องทำผลงานจากแก้วให้ได้ก่อน จึงจะเล่าเรื่องราวของซูเฉินให้ฟัง ระหว่างที่มู่เหรินพักที่ร้านศิลปะจากแก้วนั้นนะคะ เขาก็มีออกมาเดินชมเมืองบ้าง จนไปเจอสถานที่ที่หนึ่งเข้า แล้วภาพในหัวมันก็ปรากฏขึ้น มันเป็นภาพที่มู่เหรินกำลังนั่งคุยกับซูเฉิน รวมทั้งทั้งคู่ก็ออกไปขี่มอไซค์เล่นด้วยกัน มันเป็นถนนเลียบริมทะเลนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของรอยยิ้มและความสุขอีกครั้งค่ะ รวมทั้งซูเฉินก็เอาผลงานลูกบอลแก้วคริสตัลของตัวเองออกมาค่ะ ซูเฉินมองทะเลผ่านแก้วคริสตัลอันนั้น เพราะลูกบอลแก้วของซูเฉิน ข้างในมันจะเป็นสีฟ้าคล้ายๆคลื่นทะเลนั่นเอง ซูเฉินยังบอกมู่เหรินที่ตอนนี้ขี่รถเล่นด้วยกันว่า มู่เหริน ความสุขน่ะ ถ้าเราไม่ไขว่คว้าไว้ วันหนึ่งมันก็จะเลือนลางนะรู้ไหม มู่เหรินที่พักที่ร้านและทำผลงานจากแก้วให้เจ้าของร้านค่ะ เขาก็ทำจนเสร็จนะคะ เจ้าของร้านก็พูดถึงชิ้นงานศิลปะที่ทำจากแก้วให้มู่เหรินฟัง ซึ่งเขาพูดได้น่าฟังมากนะคะ ส่วนหนึ่งของคำพูดของเจ้าของร้าน เขาเปรียบเทียบผลงานศิลปะจากแก้วกับความรักให้มู่เหรินฟังว่า แก้วกระจกก็เหมือนความรัก นายจะเห็นความหอมหวาน เห็นความสวยงามของความรัก แต่นายจะไม่รู้เลยว่าคนอื่นที่อยู่ในจุดที่นายมองไม่เห็นนั้น เขาต้องทุ่มเทแค่ไหน มันถึงจะสวยงามได้ขนาดนี้ ของเปราะบางแบบนี้จำเป็นต้องมีคนดูแล เจ้าของร้านเขาหมายถึงผลงานจากแก้วอะค่ะ กว่าจะออกมาเป็นชิ้นงานให้คนมอง มองเห็นความสวยงาม คนมองอะค่ะ จะไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่ทำชิ้นงานต้องตั้งใจต้องทุ่มเทขนาดไหน ผลงานจากแก้วมันเปราะบาง ตกก็แตกแล้ว ความรักก็เช่นกัน เปราะบางจึงจำเป็นต้องมีคนดูแลเอาใจใส่ เจ้าของร้านยังบอกอีกว่าความรักน่ะมันคือตัวปัญหา มันคือสิ่งที่ต้องแลกเพื่อให้ได้มา แล้วเดิมพันมันก็สูง ระหว่างที่ทั้งคู่คุยกันก็มีชายคนนึงค่ะ เข็นวีลแชร์เข้ามา ท่าทีของเจ้าของร้านที่ปฏิบัติต่อชายที่นั่งอยู่บนรถเข็นนั้น ดูอ่อนโยน ดูใส่ใจ และสุดท้ายมู่เหรินจึงได้รู้ว่าชายที่นั่งบนรถเข็นคนนั้นก็คือคนรักของเจ้าของร้าน ทั้งคู่อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบสาม ปี และที่คนรักของเจ้าของร้านต้องนั่งรถเข็นแบบนี้ เป็นเพราะว่าเขาเป็นฮีโมฟิเลียตั้งแต่กำเนิด โรคฮีโมฟิเลียก็คือโรคเลือดออกง่ายอะค่ะ มันเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรม สาเหตุเกิดจากการขาดโปรตีนที่มีหน้าที่ทำให้เลือดแข็งตัว ระดับอาการเนี่ยก็แตกต่างกันไปตามความรุนแรงอะนะคะ มู่เหรินที่ได้รู้ว่าชายบนรถเข็นเป็นคนรักของเจ้าของร้าน และเห็นท่าทีอ่อนโยนเอาใจใส่ที่เจ้าของร้านมีต่อชายคนนั้น รวมทั้งเจ้าของร้านก็เล่าเรื่องราวของเขากับคนรัก โดยบอกว่าเมื่อก่อนคนรักของเขาก็เดินได้ จนถึงวันหนึ่งที่เดินไม่ได้ เจ้าของร้านก็ยังคงอยู่ด้วยไม่ไปไหน รูปวาดของคนรัก เจ้าของร้านก็เอามันมาเปลี่ยนเป็นผลงานศิลปะจากแก้ว เมื่อได้ฟังเรื่องราว มู่เหรินก็เริ่มจะพอเข้าใจสิ่งที่เจ้าของร้านพูดก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะ เจ้าของร้านยังถามอีกว่าซูเฉินน่ะเขาเป็นอะไรสำหรับนายหรอ มู่เหรินก็ว่าก่อนหน้านี้ผมประสบอุบัติเหตุ ความทรงจำของผมก็หายไป แต่ช่วงนี้ผมมักจะนึกถึงภาพของเราสองคนอยู่บ่อยๆ ผมคิดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกัน เจ้าของร้านจึงว่าไม่ว่านายจะเป็นใครหรือเพราะอะไรนายจึงต้องตามหาเขา แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปร่างกายของคนเราก็เริ่มผุพัง ไม่ว่าจะอย่างไร ไม่ว่าจะความสัมพันธ์แบบไหน ถ้าเราไม่ไขว่คว้าไว้ ความสุขก็จะจางลง ซึ่งประโยคนี้ค่ะ มู่เหรินก็คุ้นๆและจำได้ว่าซูเฉินเองก็เคยบอกกับตัวเขาแบบนี้เช่นกัน หลังจากวันนั้นมู่เหรินจึงเริ่มทำลูกบอลแก้วคริสตัลของตัวเองค่ะ ทำด้วยความทุ่มเทและตั้งใจนะคะ จนมันสำเร็จค่ะ หลังจากนั้นก็ได้เวลาเดินทางต่อ เจ้าของร้านบอกมู่เหรินว่าสถานีต่อไปที่ซูเฉินบอกว่าจะไปก็คือเกาสง แต่เวลามันก็นานขนาดนี้แล้ว ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังอยู่ที่นั่นหรือเปล่า มู่เหรินจึงออกเดินทางไปเกาสงค่ะ ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งที่นั่นจะมีเม็ดกระวานและมีหมีเท็ดดี้อยู่ด้วยกัน ระหว่างที่หาสถานที่แห่งนั้น มู่เหรินก็บังเอิญเดินผ่านผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมีกลิ่นกระวานอยู่บนตัว เขาพยายามเดินตามผู้หญิงคนนั้นแต่ไม่ทันค่ะ มู่เหรินจึงพยายามหาสถานที่แห่งนั้นด้วยตัวเองต่อ จนเกิดเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้มู่เหรินโดนแกล้ง และสุดท้ายมู่เหรินกับคู่กรณีเนี่ยก็ตกลงกันได้ โดยที่คู่กรณีก็คือคนที่แกล้งมู่เหรินนั่นแหละ พามู่เหรินไปที่บ้านเพื่อไปเอากระเป๋าค่ะ แล้วมันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้แฟนสาวของคู่กรณีของมู่เหรินน่ะเข้าใจผิด มู่เหรินจึงโดนตีจนสลบ พอฟื้นก็เห็นหน้าสาวสวยสองคนนั่งทำหน้าจ๋อยๆ อ๋อลืมบอกค่ะ คู่กรณีของมู่เหรินเป็นเลสเบี้ยนนะคะ และที่เธอแกล้งมู่เหรินเนี่ยเธอมีเหตุผลค่ะ มู่เหรินไม่เอาความที่ตัวเองถูกทำร้าย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาสนใจก็คือหวานหวานค่ะ แฟนสาวของคู่กรณีตัวเอง เพราะสาวคนนั้นก็คือคนที่มีกลิ่นกระวานบนตัว คือสาวคนที่มู่เหรินบังเอิญเจอแล้วตามไม่ทันนั่นเอง นั่นจึงทำให้มู่เหรินรู้แล้วว่ากลิ่นกระวานบนตัวหวานหวานมาจากบ้านริมทะเลหลังหนึ่ง หวานหวานบอกว่าเธอได้ถุงใส่กลิ่นกระวานนี้มาจากผู้ชายคนหนึ่งที่บ้านริมทะเลหลังหนึ่งเมื่อหลายเดือนก่อน มู่เหรินจึงเดินทางไปยังบ้านริมทะเลแห่งนั้น เมื่อไปถึงก็พบว่าลี่จือรอเขาอยู่ที่นั่น เมื่อไปถึงมู่เหรินก็เดินเข้าไปสำรวจตัวร้านค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นกลิ่นนึงเข้า นั่นจึงทำให้ความทรงจำของเขาย้อนกลับมา ภาพย้อนกลับไปยังตอนก่อนหน้า ไปยังเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้มู่เหรินกับซูเฉินรู้จักกัน มันคือวันที่ลี่จือพาซูเฉินมาที่บ้าน ซึ่งที่บ้านในตอนนั้นมู่เหรินก็อยู่ด้วย เพราะซูเฉินจะมาขออาศัยอยู่ที่บ้านของลี่จือสักพัก นับจากวันนั้นจึงทำให้มู่เหรินกับซูเฉินสนิทกัน ใกล้กัน เพราะทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน นอนเตียงเดียวกัน ทำอาหารด้วยกัน ออกไปเที่ยวที่ไหนๆด้วยกัน ความสัมพันธ์ในตอนนั้นซูเฉินอะชอบมู่เหรินค่ะ แต่มู่เหรินเองคิดกับซูเฉินในฐานะใดไม่แน่ชัด แต่ยังไม่ใช่ความรู้สึกชอบแบบเกินเลยแน่ๆ หรือบางทีอาจจะชอบแต่ยังไม่รู้ใจตัวเอง เพราะวันหนึ่งในชมรมว่ายน้ำค่ะ มู่เหรินเห็นรูปถ่ายระหว่างเขากับซูเฉินติดอยู่หลายรูปเลย และมันเป็นภาพที่แสดงถึงความใกล้ชิดสนิทสนมนะคะ และภาพทั้งหมดซูเฉินเป็นคนเอารูปพวกนี้มาติดเอง มู่เหรินจึงโกรธและใส่อารมณ์กับซูเฉินเต็มที่เลยค่ะ ว่าที่ซูเฉินเอารูปที่แสดงถึงความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างกันมาติดกลางชมรมแบบนี้ เพราะอยากให้เขาอับอายใช่ไหม เพราะอยากให้คนอื่นมองว่าเขาเป็นเกย์ใช่ไหม ซูเฉินก็ว่าที่ฉันทำนายเข้าใจนี่ว่าความหมายมันคืออะไร มู่เหรินเลยตอบไปว่าความรู้สึกของนายฉันรู้แล้วล่ะ แล้วฉันก็ขยะแขยงมันด้วย ลี่จือที่อยู่ตรงนั้นเมื่อได้ยินมู่เหรินพูดกับซูเฉินแบบนั้นก็โกรธ จึงตบมู่เหรินไปครั้งหนึ่งแล้วก็ลากซูเฉินให้ออกจากตรงนั้น ก่อนไปซูเฉินบอกว่าฉันเข้าใจแล้ว ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ อืม ก็ดีแล้วล่ะ งั้นก็ให้มันจบแค่นี้ นายดูแลตัวเองด้วยนะ ลี่จือหลังจากพาซูเฉินออกไปจากชมรมแล้วที่บ้านค่ะ เธอก็ถามซูเฉินนะคะว่าที่นายทำเนี่ยมันคุ้มกันไหม ฉันไม่อยากเห็นนายเจ็บปวดนะ ซูเฉินก็ว่าคนเราจะไม่ให้เจ็บปวดเลยได้ยังไงกัน ที่ฉันทำ ถ้าเขาเต็มใจ ฉันก็ยืนกรานที่จะรัก แต่ถ้าเขาไม่เต็มใจ ฉันก็จะรักเขาตลอดไป ลี่จือถอนหายใจแล้วก็เบี่ยงประเด็นค่ะ ด้วยการบอกว่าขนมในมือฉันเนี่ยมันคือขนมที่นายเก็บไว้ในตู้เย็นนานมากแล้ว มาลองดูว่าเราจะเปิดขนมห่อนี้กันออกไหม ซึ่งลี่จือแกะไม่ออกและซูเฉินก็เช่นกัน ซูเฉินก็ว่าฉันแกะขนมนี้ไม่ออก เดี๋ยวฉันไปเอากรรไกรมาตัดละกันนะ จังหวะจะเข้าครัวไปเอากรรไกร ลี่จือก็บอกซูเฉินว่านายยอมแพ้เถอะซึ่งความหมายโดยในของประโยคนี้ก็คือ ลี่จือกำลังจะบอกว่าให้ซูเฉินยอมแพ้เรื่องมู่เหรินซะเถอะ ซูเฉินที่เดินเข้าไปในครัวนะคะ ก็พึมพำกับตัวเองค่ะว่ามู่เหริน ถ้าฉันจะต้องยอมแพ้ ถ้าฉันจะต้องปล่อยนาย ขอฉันปลดปล่อยตัวเองซะยังจะดีกว่า วันต่อมาลี่จือวิ่งร้องไห้มาหาพ่อที่หน้าห้องน้ำของชมรม มาบอกพ่อว่าซูเฉินเขาตายแล้ว เรื่องนี้เราต้องบอกมู่เหรินไหม พ่อซึ่งเป็นโค้ชบอกว่าเรื่องนี้อย่าเพิ่งบอกมู่เหรินเลย เพราะวันนี้จะมีแข่งขันว่ายน้ำรอบคัดเลือก ซึ่งเป็นแมตช์ที่สำคัญมาก ถ้ามู่เหรินรู้เรื่องนี้จะส่งผลต่ออารมณ์ และมีผลต่อคะแนนแข่งขันแน่ๆ ซึ่งการสนทนานั้นสองพ่อลูกไม่รู้เลยว่ามู่เหรินที่ตอนนี้อยู่ในห้องน้ำอะค่ะ ได้ยินหมดแล้ว มู่เหรินเมื่อรู้ว่าซูเฉินตายแล้วจึงอยู่ในสภาวะสตัน อยู่ในสภาวะเบลอช็อกหน่อยๆอะนะคะ เขาย้อนคิดถึงเรื่องราว การกระทำ คำพูด บทสนทนา เรื่องราวดีๆระหว่างเขาเองกับซูเฉินทั้งหมด นั่นจึงทำให้เขาได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วซูเฉินคือคนสำคัญ เมื่อถึงเวลาแข่งขัน และเมื่อก้าวขึ้นโพเดียมของสระ เมื่อกระโดดลงสระ มู่เหรินก็ปล่อยตัวเองให้จมลงสู่ก้นสระค่ะ แต่มู่เหรินก็ถูกช่วยขึ้นมา โดยหมอบอกว่ามู่เหรินอาจจะต้องสูญเสียความทรงจำ ลี่จือถามพ่อว่าถ้าความทรงจำของมู่เหรินหายไป ถ้ามู่เหรินลืมซูเฉินล่ะ พ่อก็ว่าเรื่องที่ซูเฉินตายกระทบกระเทือนจิตใจของมู่เหรินมากๆ ดังนั้นเมื่อมู่เหรินฟื้นขึ้นมาและจำซูเฉินไม่ได้ ทุกคนในชมรมจึงพร้อมใจที่จะไม่พูดเรื่องนี้อีก ภาพตัดกลับมาที่บ้านริมทะเลอีกครั้งค่ะ มู่เหรินที่ตอนนี้ความทรงจำหนึ่งปีที่หายไปกลับมาแล้ว และรู้แล้วว่าซูเฉินคือใคร เขาออกมายืนที่ท่าเรือริมทะเลค่ะ มันเป็นที่ที่เขากับซูเฉินเคยมาด้วยกัน ทั้งคู่เคยเดินเล่นเคยนั่งคุยกันที่นี่ และมู่เหรินก็มองทะเลอยู่แบบนั้น เขายิ้มให้กับทะเลตรงหน้าคล้ายๆกับยิ้มอำลาซูเฉิน และมู่เหรินก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้ง แล้วหนังก็จบแค่นั้น ความรู้สึกหลังดูจบก็คือ สตันค่ะ หนังจบได้แบบแอดไม่คิดนะคะว่าหนังจะจบแบบทำร้ายคนดูแบบนี้นะคะ แต่ว่าแอดชอบตอนจบแบบนี้นะ แม้ว่าหนังจะปูเรื่องมาให้คนคนหนึ่งพยายามตามหาความทรงจำของตัวเอง หนังให้คนคนหนึ่งคุ้นๆว่าตัวเองมีคนสำคัญ แต่ยังไม่รู้ว่าคนคนนั้นสำคัญยังไง หนังพาคนดูลุ้นไปกับการตามหาความทรงจำและการตามหาคนสำคัญ และสุดท้ายหนังก็จบแบบหักมุมซะงั้น มันทำให้เราแอบคิดว่าถ้าการที่เราตั้งใจออกตามหาความทรงจำ ออกตามหาใครสักคนที่สำคัญ และต้องมาเจอว่าความทรงจำนั้นเป็นความทรงจำที่เจ็บปวด และคนสำคัญคนนั้นก็ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้อีกแล้ว โดยที่สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากเราเองนี่แหละที่ทำให้เขาต้องจากไป เราจะอยากได้ความทรงจำนั้นคืนมาหรือเปล่า มันคุ้มไหมกับการที่ออกตามหา หรือว่าบางครั้งสู้ไม่ออกตามหาความทรงจำนั้นเลยจะดีกว่า ปล่อยให้เราลืมๆมันไปแบบนั้นแหละ แต่ก็อย่างที่ซูเฉินว่านะคะ ชีวิตคนเราจะให้ไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย มันจะทำได้หรอ หรือแม้แต่มู่เหรินเองที่ก็ยังพูดว่าการที่ความทรงจำเขาหายไป เขาก็ไม่เคยได้สัมผัสแม้กระทั่งความรู้สึกเจ็บปวด ซึ่งมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดี เรื่องนี้แอดชอบที่เขาเล่นกับประเด็นการตามหาความทรงจำ การตามหาคนสำคัญ แล้วกลับพบว่าคนสำคัญคนนั้นเขาจากไปแล้ว ความทรงจำที่เราตามหากลับทำให้เราเจ็บปวดใจ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวบทหนึ่งของชีวิตอะค่ะ ชีวิตคนเรามันก็คงไม่ได้มีแต่เรื่องราวดีๆเสมอไป แต่ไม่ว่าจะอย่างไรอีกด้านหนึ่งของความทรงจำ มู่เหรินก็จำได้แล้วว่า ตัวเองเคยมีช่วงเวลาที่ดี เคยมีช่วงเวลาที่มีความสุขกับซูเฉินด้วยนะคะ แอดชอบปรัชญาชีวิตที่แฝงไว้ในระหว่างทางของเรื่องนี้นะคะ ชอบเรื่องราวความผูกพันของเชฟร้านอาหารฝรั่งเศสกับพ่อ ที่ผูกพันกันผ่านรสชาติของอาหาร ชอบเรื่องราวของคู่รักเจ้าของที่พักที่ต้องทำผลงานกระจกสองชิ้นก่อนเข้าพักอะค่ะ เรื่องราวของทั้งคู่มันคือความรักที่เป็นความรักจริงๆอะค่ะ ชอบเรื่องของเกาหานที่พูดถึงการต้องอยู่ไกลคนรักด้วยหน้าที่ แอดชอบประโยคของเกาหานประโยคนึงมากเลยนะ ประโยคที่เกาหานพูดกับมู่เหรินว่ากับคนบางคนพลาดเพียงหนึ่งครั้ง เราอาจจะไม่ได้เจอเขาอีกเลยในชาตินี้ ซึ่งแอดว่ามู่เหรินคงเข้าใจประโยคนี้อย่างลึกซึ้งเลยล่ะค่ะ เรื่องนี้แม้ว่าหนังจะไม่ได้มีฉากพระเอกนายเอกมากมาย แต่หนังก็ชวนให้เราติดตามนะคะ พระเอกออกมาแค่ไม่กี่ฉากค่ะ แต่แอดชอบ character ของพระเอกนะ แอดว่าพระเอกเรื่องนี้เป็นคนอบอุ่นนะคะ เป็นคนละเอียดอ่อนไหวค่ะ แต่เขามีข้อเสียก็คือเขาเปราะบาง เขาแตกหักง่าย และต้องการการดูแลค่ะ พระเอกก็เปรียบเหมือนความรักนั่นแหละค่ะ พอคนที่ตัวเองรักเมินเฉยไม่ดูแลก็เลยเปราะบางก็เลยแตกหัก และมีจุดจบแบบในหนัง เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่แม้จะจบแบบ bad ending แต่ระหว่างทางทิ้งข้อคิดมากมายให้เราได้เก็บกลับมาคิด และทำให้เราได้รู้ว่าทุกๆความทรงจำแม้ว่าความทรงจำนั้นจะเจ็บปวด แต่มันก็จะมีแง่งามซ่อนอยู่เสมอ เป็นอีกเรื่องนึงที่แอดชอบเลยล่ะค่ะ หนังหนึ่งชั่วโมงกว่าๆไม่ยาวนะคะ แล้วก็ไม่ถือว่าเสียเวลาในการดูค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ ชอบไม่ชอบกดไลค์ dislike กันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่กับการเล่าหนังแนว แอล จี บี ที คิว ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ